สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สุผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สบายดียามสวยๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มาแจ้งข่าวข่าวเศร้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รู้เนาะ ก็คือป้าปีใหม่เลาเสียเนาะพี่น้องป้าปีใหม่เลาเสีย ป้าปีใหม่เลาอยู่บ้านแซระบำพี่น้องอาจสิบ่คุ้นเนาะ อาจสิบ่คุ้นแล้วก็บ่รู้จักเนาะเพราะว่า <laughs> ปีใหม่บ่ได้ไปค่อยบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปกับป้าปีใหม่นะพี่น้อง ป้าปีใหม่ชื่อว่าป้างวนเนาะ เสียมื้อวานนี้พี่น้องตอนบ่ายๆแต่ว่าปีใหม่อะรู้ข่าวบ้านนี้ รู้ข่าวบ้านนี้ตอนตอนมืดๆนะพี่น้องปีใหม่ก็เลยบ่ได้ไปมาก็เลยสิ ไปมื้อนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิออกไปนอกกับน้องอันกับบ๊อบบี้เนาะเขาเจ้าสิออกไปนอกก็เลยสิออกไปพร้อมกันเลยพี่น้อง
แต่ว่าก่อนเดินทางเดี๋ยวเอาเงินมาให้สองพันบาท จากแท็กซี่หนึ่งวันเนาะ เป็นค่าป้าเนาะพอดีเนาะ สามหมื่นสามพันบาท
น้องอันก็สิออกไปนอกเนาะพี่น้องปีใหม่ก็สิไป อีแม่บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเพราะว่าไข้
สบายดี บ่ได้ไปแล้วไข้ให้แต่ลูกไป
อีแม่ไข้เนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไป
ถ้าฟังเบิ่งคันว่าไคแน่ก็มื้ออื่น ลงป่าจั่งสิได้ไป
อีตนเลาเด้อเนาะแม่ป้าเลาดีดีพี่น้องป้างวน
เอ อเออ อีตนป้าแหล้วอยากไปเวลาจั่งซี้ผัดบ่ได้ไปบุญ บ่มีบ่ได้เห็นเอื้อยเห็นน้อง
บ่ได้เห็นหน้าป้า
บ่สำบายบ่ได้เห็นหน้าซ้ำ
ตอนอาทิตย์ที่แล้วหั้นเนาะพี่น้องปีใหม่ก็ไปเบิ่งเลาได้พี่น้องไปหาเลาแต่ว่าเลาก็ป่วยหนักหั้นนะพี่น้อง เลาป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งเนาะพี่น้องมะโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวป้าปีใหม่หั้นเลาไป รักษาอยู่อยู่ไทยก็ไปแหล้วพี่น้องไปรักษาอยู่ไทยแต่ว่ามันก็ แต่ก็กลับมาบ้านแล้วก็มารักษาต่ออยู่บ้านเนาะพี่น้องตอนเลาป่วยมาฮอดปัจจุบันก่อนเลาสิเสียหั้นประมาณถ้าปีใหม่จำบ่ผิดหั้นเป็นปีพี่น้องปีกว่าๆพู้นล่ะ
ผู้ดีสองปี
สองปีบ่ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ญาติพี่น้องก็อันนี้ เบิดเงินไปหลายเด้อพี่น้องลูกหลาน ปีใหม่ก็เคยช่วยเลาอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ช่วยบ่หลายหรอก ช่วยส่ำกำลังที่มีหั้นแหละพี่น้อง เล็กๆน้อยๆเนาะมื้อนี้ก็เลยสิ ไปเนาะพี่น้องไปงานอยู่บ้านแซระบำเนาะพี่น้อง แซระบำ ขี่รถไปพี่น้อง อยู่บ้านลมลมพี่น้องไงเป็นไง
สบายดีเด้อพี่น้องบ่มีเงินสบายดี
สบายดี เอามาอีก
ไปอยู่นี่เครื่องเครื่องมันเบาๆมื้อนี้ว่าปีสิกลับก่อนพี่น้อง
มาสิถือให้ เมื่อบานยังสิมาอีกอยู่บ่ล่ะ
แม่น
เมื่อเบิ่งงัวบ่
เออให้โอ้ยใช้บ้านเห็นเหรอ
อืม
สิเมื่อน้ำยาเนี่ยแล้วสิเมื่อส่งยาที่เรามาแต่อันนั้นแหละมาเราไปพูดมา
อ๋อ แม่ทอนหั่นบ่
เออ
เลาสิมารับเอาเจ้าอยู่นี่บ่
เออนี่แบบอันนี้เหรอ
ได้อีสังแหน่เมื่อบานค่ะ
ถั่วมะฮุ่งร้านน้ำมะฮุ่งนักมา
อ้าได้บักถั่วบักหุ่งเมื่อบานเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ก็จะเอามาตกมะฮุ่งสามสี่หมากหน่อย
เมื่อจักมือละบอก
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เอาสิเนี่ย
แต่จะไปใช้นี่มันบ่มีอิหยังตัวนี้
มื้อนี้ก็สิไปนำเอื้อยป๊อก
เอาไหมเอาให้มาเวียงไหมค่ะกินกับ
มันมามันเหี่ยว
มันตัวมันเหี่ยวจะเหี่ยวเอาดึงเอาตัว
กินกับลาบ
เออนี่เด้นี่มันบ่ได้เหี่ยวนะ
เอามาใส่นี่บักทั่วส่วนเฮา
เออตัวนี้มันเหี่ยวเดี๋ยวมันตกเอาจับเอาตัวนั้นบ่เหี่ยว
อ๋อเขามีแต่อันเหี่ยวๆเก็บเพิ่งใดล่ะ
เก็บบางอย่างนี่แล้วก็มาอ่ะนี่นะบ่เหี่ยว
แก่ไว้แต่น้ำตัวส่วนเฮา
มาทั่วอันนี้มันแก่มากจะกินหรือบ่เอาไปให้มันแล้วแล้วแม่ฮะปีใหม่ไปบ่
ไปเฮือนดีลมแรงแรงพี่น้องคลิปนี้อาจสิได้ยินเสียงลมหน่อยเด้อ
แล้วผมบ่ได้ผมบ่ทันได้หวีซ้ำ
บ่เป็นหยังหรอก
โอ๊ย สบายดีพี่น้องอะไรตื่นมาบ่ทันได้หวีผมเท่าไหร่นี่มันขาว
มันสิเป็นหยังมันก็ธรรมดา
อ่ะอ่ะบ้านจังเดียวเฮ้ย
จะบอกก่อนสิครับ
บ่น่า
เอาเลยใช่ละดินเหยียบ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเพื่อนป้ากับลุงปีใหม่เนาะพี่น้องอันนี้คนอยู่บ้านเขาจะฝากมาพี่น้องป้าแมงกับแม่ทวูนฝากอันนี้มากินทานแต่ว่าซองโอวัลตินอ่ะของอีแม่ล่อมาให้คนที่เขาจะมากินทานกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเข้าไปข้างในพี่น้องคนก็หลายๆแล้วนี่ อันนี้เป็นอยู่บ้านแซะเด้อพี่น้อง รถจอดไว้หน้าบ้านเนาะรถที่เขาเจ้ามาหั้นแหละพี่น้อง พี่น้อง และตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเทิงเรือนเนาะพี่น้องแขกคนก็มาหลายอยู่ ขอให้ป้าขึ้นสวรรค์เด้อ ป้าเลาป่วยมาเป็นสองปีบ่ลุง
อืมสองปี
สองปี นี่ก็คือลุงปีใหม่เนาะพี่น้อง
สองปีแล้วเนี่ยพอดี ไปตามเขานัดเลยตามแผนนัดพอดี
แพทย์แพทย์เพิ่นกำหนดไว้บ่ลุง
ปีหนึ่ง แต่กำหนดปีหนึ่งคำว่าบ่ได้ส่งเลือดส่งหยังมันส่งหลายเด้
อ๋อ
ส่งเป็นบ้าเกือบจะเขาเจ็ดแปดสิบถุงพุ่นนะ
ไปรักษาอยู่ไทยพู้นเนาะพี่น้อง
อืมไข้แน่
รักษาอยู่ไทยจังหวัด
ไข้ก็อุบลอุบลเฮา
อิหยังเกาะ อุบล พอดี
แล้วก็กลับมา ว่าไข้แน่ ออกมาบ่ทันได้ใส่เครื่องมือเบิด เครื่องมือบ่ทันได้ครบหาหาหา หาถุง ใส่ได้แต่สองนั่นว่าแข็งแรงแล้วมา ตัวฉีดยานะ มันสั่นมันก็ดีเลยนะ
อ๋อ
น้ำมันใส่บ่ได้เออไปขอนแก่นมันใส่ยา แต่ปิ่นปัวมันเบิดอะ การ
อันนี้ รักษาป้านี่เบิดหลายแรงเนาะพี่น้อง
ห่วย
บ่แม่นเป็นเท่าใดแสนบาทพู้นบ่ลุง
ได้เติบแน่ แต่ค่ายาแท้ๆก็ มารวมทั้งหมดร้อย เท่าไหร่สองร้อย สองร้อยสามปลาย สองแสนกว่าบาท
สองร้อยซาวปลา
สองร้อยล้านเออสองร้อยสาวสองล้านกีบเท่านั้นแหละ
สองร้อย
จักมันสิออกเท่าใดบ่จัก
สองร้อยซาวปลายล้านเนาะลุง
อืมบ่แต่ยากินเฉพาะ
แค่ยาบ่รวมอย่างอื่นเนาะ
มะเร็งเนาะ เออ
แค่ค่ายาซื่อๆเนาะพี่น้องหกหนึ่งหก
บ่เว้าเรื่องอืมกินแต่ละวันละวัน วันหนึ่งหกเม็ดหกเม็ด
อ่ะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่สามสี่สี่แสน
อืม
เอ้ย
ส่ำนั้นแหละ
สามแสนกว่าเกือบสี่แสนพี่น้อง
เออแสนปลายนี่แหละ ว่าอื่น เพราะว่าการปัวไปตามอาการว่าซั่นนะบ่แต่เรื่องยาปัวมะเร็งเนาะ ยับยั้งมะเร็งบ่
โดย
บ่เนาะปัวตามอาการการเจ็บท้องบ่การเจ็บหัวบ่การไข้บ่เฮาปัวไปตามอาการบ่หนักเขา
โดย
ปานนั้นแหละเว้ยจัง พออยู่
ป้าเสียวานนี้เนาะพี่น้องตอนประมาณ
สิบ
อ่าจักสิบหกโมงบ่ลุง
สิบเจ็ดสิบเอ่อสิบเจ็ดโมงเออสิบหกโมงสามสิบเก้านาที
สิบหกโมงสามสิบเก้านาที
อายุเราก็หกพอดีหกสิบเจ็ดนี่ออก <laughs> พอดีได้หกสิบเจ็ด
วันที่หกสิบเจ็ด
มันก็ร้อยห้าสิบเจ็ดเกิดมาลบกันกับสองพันสิบเจ็ดก็หกสิบเจ็ดปั๊บ เรียกออกหกสิบเจ็ดซะ นั่นแหละเอื้อยโตให้บ้านเนี่ย โอ้ยแม่ลูกสาวพระโอ้ยให้โอ้ย แม่เอ้ยเกิดมาบอกยามจำเป็นจังซี่เนาะ
ป้า สั่งอิหยังไว้อยู่บ่ลุงหรือว่าแบบนอนหลับไปเลย
ก็สิสั่งนะก็บ่ได้สั่งสั่งสบายอยู่แล้วล่ะ แล้วก็สั่งว่า ให้เบิ่งแยงกันฮักแพงกันอ้ายน้องป้องปายคือแม่เฮ็ดเด้อล่ะว่า เฮ็ดคือแม่พาเฮ็ดนั่น แม่ได้ก็ให้นำ นำฮอยตีนแม่นำฮอยมือแม่เด้อ อ้ายน้องป้องปายอย่าสิปะสิถิ้มกันไกลปานใดก็ บ่ได้เคยฮักเคยแพงก็ฮักแพงกันแล้วก็ว่าซั่น
แม่นคัน คันคือป้าโอ้ยแบบว่าพี่น้องมายามใดย้านแต่บ่ได้กินบ่ได้อยากตอนป้าเลาอยู่ หลานมาย้านแต่หลานบ่ได้กินย้านแต่หลานบ่ได้นั่นบ่ได้นี่พี่น้อง
แม่ก็ฮักเบิดซุคน ลูกเพิ่นก็ฮักเบิดซุคนแหละเบิ่งแยงกันอ้ายน้อง บ่ถิ้มบ่ปะ กัน เราของเราสั่งไว้ละเอียดเบิด
ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนาะลงไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นพี่น้องมาสวยมื้อนี้ ตอนนี้เอื้อยป๊อกก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาจุดธูป
โอ้เฮ้ย อย่าทำมุด เจ้า มากับไฟมา ทีมงานทีมงานขี่รถใหญ่มากขี่รถจักรมาก่อน
แห้งบ่
อย่างน้อยเนาะ
อยากบ่ได้นอน
ได้สิมาป้ากันแล้ว มือยังมือ เศร้าได้สิมาขอจะได้แม่เด้อเพิ่นมามันได้ได้ เอา
อีแม่เลาไข้เนาะพี่น้องมาบ่ได้มื้ออื่นเอาลงป่า
เด้อ อืมอืมแล้วเศร้าแต่บัดนี้แล้วเศร้าละ
เอื้อยมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่อีแม่เลาว่า ได้ยินเสียงคนเอิ้นข้อยแต่แบบว่าเอิ้นสามเทื่อแต่บ่มีไผ ข้อยบ่ทันได้นอนมีแต่เพิ่นได้ยินคนเดียว
อืม บอกน้าแตกบ่ล่ะนี่อ้าวบอกคนเดียวเพิ่นบอกคนเดียวฉันขอให้นะ
อีแม่ลุกขึ้นมาปลุกบักอันบักอันยังคุยโทรศัพท์อยู่ดึกแล้วแหละ
ทางหาเพิ่นไหน ก่อนเพิ่นนั่งนี่สิมีอยู่ เด้อแม่เอ้ยนี่ของพ่อซุ่มเด้อ ไป ซุกใส่ เออของซุกก่อยเด้อนี่เด้อ เอาเลย เอา ผ่านเซเว่นกับกาแฟมาก่อน
เอื้อยป๊อก
เด้อสำนักคุณนะเด้อ
พี่ พี่น้องตอนนี้ เราก็อยู่เทิงเนาะมา มาส่งป้าเนาะพี่น้องเทื่อสุดท้ายตอนเลาเสียปีใหม่ก็บ่เห็นดอกพี่น้องบ่ได้อยู่เพราะว่าอยู่บ้านต่างหลางเนาะ อยู่บ้านต่างหลางบ่ได้มาพี่น้อง มาส่งเลาเนาะ อยู่นี่ก็อยู่บ้านแซ่เนาะพี่น้องคันถามว่าป้าเป็นญาติทางใดของ ครอบครัวปีใหม่เนาะก็คือ อ่าลุงปีใหม่ค่ะเนาะ ลุงปีใหม่ค่ะเป็น ลูกเอื้อยลูกน้องกับแม่ปีใหม่เนาะพี่น้องนี่ป้าก็คือเป็นเมียของลุงปีใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่า ก็สนิทฮักแพงกันหั้นแหละพี่น้องแบบเราไปมาหาสู่กันตลอด ตอนที่ครูจอยยังเรียนครูจอยก็มาอยู่นี่เนาะมาอยู่เรือนหลังนี้เนาะพี่น้อง ตอนเอื้อยจอยแล้วก็ตอนเอื้อยปีใหม่ตอนเรียนก็มาอยู่นี่แหละพี่น้อง มาอยู่นี่มากินอยู่นี่แล้วก็มาเรียนอยู่นี่เนาะ มาอยู่เรือนลุงกับป้าเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องจักหน่อยเราก็สิได้ ลงไปกะล่างแหล้วเนาะพี่น้อง ลงไปกะล่าง
ไปตำส้มตำ
ไปตำบักหุ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย ใจหายได้พี่น้อง ก็แค่แน่แต่แบบ สิว่าจั่งใดแหละปัวค่ะ ปัวป้าค่ะก็เบิดเงินเป็นเท่าไหร่พี่น้องเบิดเงินหลายเพื่อปัวระยะสองปีเนาะไปปัวอยู่ไทยแหน่ปัวอยู่อุบลเนาะพี่น้องต่างจังหวัดก็ไป ค่ายาค่าเลือดค่าหยัง
เพิ่นเป็นหยังบอกแล้วบ่
เออบอก ป้าเลาป่วยเนาะพี่น้องเป็นโรคมะเร็งอ่าเม็ดเลือดขาวพี่น้อง ใช้เวลาปัวสองปี ก็ขอให้ป้าไปขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้องไปอยู่ในสวรรค์พู้นแหละพี่น้อง ตอนป่วยปัวมันก็เลาก็ ยิ่งเราปัวเหิงมันก็สิแบบทรมานหั้นน่ะเนาะ คันแบบว่า ขอให้ป้าไปสวรรค์พี่น้องไปสวรรค์ดีกว่า ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างเนาะไปเฮ็ดกิน เลี้ยงแขกพี่น้องตอนนี้แขกก็เริ่มมาแหน่แหละเริ่มเที่ยงพี่น้องช่วงแต่ว่าช่วงเที่ยงอะสิบ่หลายเท่ายามแลงดอก ยามแลงผู้คนสิมากินทานเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเอาลงป่าพี่น้อง เพิ่นงานเท่าไหร่วะสองคืนเนาะ สองคืนพี่น้องหลังจากที่ป้าเสียก็อยู่สองคืนแล้วก็
เพิ่นว่าบ่ให้ข้ามปี
เออเพิ่นบ่ให้ข้ามปีเพราะว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดบ่ มื้อนี้ยี่สิบแปดมื้ออื่นยี่สิบเก้าเนาะ
ซาว ซาวซาวแปดหรือซาวเก้ามื้อนี้
แม่นบ่ บ่ให้เออบ่ให้ข้ามเดือนเดือนลาวหั้นเด้
บ่ให้ข้ามเดือนลาว
มื้อนี้ที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าพี่น้องบ่แน่ใจ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง
ซาวเก้า
เออประมาณ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่แหละพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เบิ่งปฏิทินก่อน คนอยู่ข้างในพี่น้อง หลายคนอยู่กะล่างกะหลายพี่น้อง ลมลมอยู่กะล่าง นี่นะของน้องผาใส พี่น้องลงมาจากเพื่อนๆแล้วก็ มาตำแจ่วกินส้มเนาะพี่น้องมื้อนี้มีหน้าที่ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งเบิดมื้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนตำบักหุ่งซ้ำเพราะว่า อันนี้เนาะยากนำแขกนี่แหละพี่น้องเฮ็ดกินให้แขกคนเขาจะมา ตำบักเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่า ถ้าแขกมาอิหยังมาเราก็ตำบักหุ่งให้แขกกินหั้นนะพี่น้องมื้อนี้ลมลม สิมาตำแจ่วกินกับบักม่วงพี่น้อง คือสิบ่ตำ แดกปานใดดอกพี่น้อง น้ำลายแตก กินแต่ส้ม ใส่ใส่ใส่นี่ก็ได้เนาะ
อือใส่นี่เด้อ ระวังมันปลิวเด้อใส่นี่เด้อ
เนาะ
มันเบาเลยเอาเอาม่วงวางไว้
เทื่อที่เท่าไรแหละพี่น้องตำแจ่วนี่ แขกคนก็หลายอยู่เลยพี่น้อง แขกคนมาก็หลายเติบแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่ม บ่หลายเท่าช่วงแลงดอกพี่น้องแลงๆพู้นล่ะคนเขาสิมากินทานหลาย ซอยหมักม่วงไหม อาหารการกินก็มีอันนี้เนาะพี่น้องทอดปลาเพิ่นทอดปลาแล้วก็แลบไว้พี่น้องแซ่บๆทอดปลา ปลานี่ขึ้นมาจากหนองเนาะพี่น้องหนองของป้ากับลุงเองหั้นแหละหนองอยู่ข้างนั้นอยู่เบื้องลุ่ม แล้วก็มีทอดไก่แล้วก็นี่ก็ทอดปลาแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นทอด ทอดปลา เลี้ยงอันนี้คนเลี้ยงแขกทางไกลนี่แหละพี่น้องถ้าแขกแถวบ้านส่วนหลายคันบางทีเขาก็มากินทานแล้วเขาก็เมือบางคนเขาก็บ่ได้อยู่กินข้าวเนาะพี่น้อง บางคนก็อยู่บางคนก็บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่บ่
คนบ้านอื่นเขามากินข้าวแล้วเขาก็เมือ เขาบ่ได้กินข้าว
บัดรอบแรกนี่ก็ต้องเลี้ยงข้าวเลยเนาะ
แต่ แต่เลี้ยงแขกมาไกล
อ๋อเลี้ยงข้าวคนอยู่ไกลเนาะ
มื้ออื่นก็เอาเราลงป่า เตรียมเฮ็ดกับข้าว ให้คนที่สิมาส่ง
อ๋อมื้ออื่นพู้นเนาะ มื้ออื่นพู้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินหลายกว่านี้ แขกคนหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าป้าป้าลุงปีใหม่เลาเป็นคนที่แบบว่า เป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่ามีคนรู้จักหลายหั้นนะพี่น้อง ก็เลย
เราเฮ็ดงานในข้าราชการเลย
เออเลา เลาเป็นพยาบาลพี่น้องเลาก็คนรู้จักก็หลาย แต่ว่าเอื้อยป๊อกว่าคนบ่หลายส่ำงานศพของพ่อเจ้าเนาะ หั้นแฮ่งหลายกว่านี้ อยู่ฝั่งลาวจั่งซี้แหละพี่น้องคันมีงานน่ะเบิดเงินหลายเดะเนาะจัดงานเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ งานศพอยู่ไทยก็แบบนี้บ่
แบบเดียว
แบบเดียวกันบ่
แบบเดียวกันนี่แหละ
แต่ว่าหัก
คันอยู่กรุงเทพหั้นบ่ได้จั่งซี้ คันอยู่กรุงเทพก็สบาย
อ๋อ
ยามมื้อแลงก็ไปสวดอยู่วัดแล้วก็ ไปพระไปฟังพระสวดแล้วก็มาไผมามัน มีเล็กเล็กน้อยน้อยเขาเจ้า มีน้ำมีกระเพาะปลาแล้วก็แล้ว
อยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้เนาะ
แม่นบ่ได้คือบ้านเราเดะ คันต่างจังหวัดนี่คือกัน
คันต่างจังหวัดคือกันพี่น้อง
คือกัน
หักสิบ่เบิดหลายส่ำงานแต่งดอกเนาะ งานแต่งนี่เขาจะกินอะดีอะหลอ
คือกัน
แม่นบ่ คือกันบ่กับงานแต่ง
กัน แต่ว่าคนละอย่าง
มีแต่ว่าคนละแบบเนาะ เอาล่ะพี่น้อง ปีใหม่ก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้ออื่นเอาลงป่าเนาะ มื้ออื่นมื้อสุดท้ายที่สิมาส่งป้าขึ้นสวรรค์พี่น้อง มื้ออื่นเอาลงป่า เอาลงป่าก็คือเผาศพเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิอันนี้อยู่ไสพี่น้อง สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีเวียกอีสังเฮ็ดเนาะ บางที่ใส่เอื้อยป๊อกเมื่อก่อนใกล้น้อยคันน้อยเมื่อพี่น้อง เพราะว่าสิอยู่เฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้าจนค่ำจนแลงพู้นล่ะ บ่ได้ถือเสื้อผ้ามาคันสินอนพี่กะย้านบ่ได้นอนพี่น้อง เจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้า บ๊ายบาย